วันนี้เราจะมาทำปลาหมึก จะใช้เชือก สี่เส้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ความยาวเชือกนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ เซน แล้วก็นำเชือกสองชุดนะ เชือกทั้งหมดนี้ก็แปดเส้น จะใช้กลุ่มละ กลุ่มละสี่เส้นนะ มาแบ่งออกเป็นสี่ข้าง สี่ข้าง มาแปะกันลงตรงกลาง ก็จะใช้กาว อันนี้กาวลาเท็กซ์ มาป้ายลงหน่อย ก็จะไม่ใช้ลวดเลยนะ เสร็จแล้วก็ ถักขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม สี่ สอดลงใต้เนี่ย ก็ดึงให้แน่น ดึงให้แน่น เราจะเอาด้านนี้เป็นด้านหัวนะ ด้านหัวของปลาหมึก เสร็จแล้วก็กลับ กลับมาข้างนี้ กลับมาข้างนี้ก็มาใส่กาวไปอีก ใส่กาวไปอีกแล้วก็ถักทับ ทับแล้วก็ดึง สองขั้นนะนะ เราจะทำส่วนหัวนี้เป็นสามขั้น ก็ใส่กาวไปอีก ใส่กาวไปอีกแล้วก็ถัก เสร็จตรงนี้เราก็จะมา ลดเชือก ก็จะตัดออกข้างละสอง ข้างละสองเส้น ก็เลือก เส้นที่มันสั้นเลยนะ หนึ่ง สอง ตัดออกสองเส้น ข้างละสองเส้น ออกข้างละสองเส้นแล้วก็ มาใส่กาว ทากาวไปอีก ทากาวไปอีกก็ถักขึ้นมา ทำปลาหมึกอย่างง่ายๆนะ อันนี้เราจะไม่ใช้ลวดเป็นแกนเนี่ย จะใช้เฉพาะเชือก ได้ด้านหัวแล้วนะ อันนี้ด้านหัวปลาหมึก อ่ะ อันนี้ก็ใส่กาวอีก สองเส้นนี้ก็ถักไป ขั้นที่สองแล้วนะ ขั้นที่สอง รู้สึกว่าเส้นนี้มันจะสั้นนะเนี่ย เปลี่ยน เปลี่ยนดีกว่า อันนี้มันสั้นนะ มันสั้นเราหา หาเส้นใหม่มาใส่ดีกว่า มาใส่แทนไว้ดิ รู้สึกว่าเราจะวัดเชือกไม่เท่ากันนะ ไม่เป็นไร แล้วก็ใส่กาว ใส่กาวไว้แล้วก็ อันนี้จะยาวหน่อย ยาวหน่อยเราจะเอามาแทน มาแทนเส้นที่ มันสั้นนี่นะ แล้วก็มาแปะไว้ตรงนี้ แปะไว้ตรงนี้ แล้วก็ ถักทับลงไป ถักทับลงไปแล้วก็ดึงให้แน่น สามเส้นนี้เราก็ถัก อีกสี่เส้นเนี่ย สี่เส้นเราถักมาสามครั้ง แล้วก็ สองเส้นแล้วก็ถัก สักสามครั้งก็พอ ถักมาแล้วสองนะ ถักมาสองเราก็จะถักไปอีกขั้นหนึ่ง ก่อนอื่นเรามาตัดตรงนี้ออกก่อน อันนี้ที่เราเพิ่มเข้าไปนะเส้นนี้เราเพิ่มเข้าไป เพิ่มเข้าไปแทนเส้นที่มันสั้นเนี่ยเราก็จะตัดเส้นที่สั้นนี้ออก ทำปลาหมึกยักษ์นะ ก็ใส่กาวนะ ใส่กาวถักไปอีกขั้นหนึ่งก็พอละ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ปลาหมึกยักษ์ Octopus เสร็จแล้วนะ เสร็จทีนี้เราก็จะมาทำหนวด ทำหนวดนี่ก็ทำง่ายๆเลยเราก็จะเอา เชือกที่เหลือเนี่ย เชือกที่เหลือนี่มาตีเป็นเส้นเล็กๆแล้วก็มาลูบกาวหน่อยๆก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นะ ก่อนอื่นเรามาดึงตัวนี้ให้มันแน่นก่อน ดึงทีละเส้น พอแน่นแล้วนะอ่าเนี่ยนะ อันนี้ก็จะเป็น เราจะใส่ตาตรงไหนดีใส่ตรงนี้ตรงนี้นะ สองข้างนี่ใส่ตา อันที่เหลือนี่ก็จะเป็นหนวดนะ หนวดปลาหมึก หนวดปลาหมึกนี่ก็จะมีอยู่สี่ สี่คู่ แปดหนวดนั่นเองนะ เราก็มา ตัดเชือกตรงนี้ออก รวบเข้ามา รวบเข้ามาเสร็จแล้วก็ เราก็มาตามเส้นสั้นเนี่ย ตัดออกนะ ตัดออกให้ตรงกัน อ่าเห็นไหม ทำง่ายๆเลยอ่าเห็นไหมแค่นี้ก็จะเป็นปลาหมึกอ่ะ อ่าไม่เป็นไร ก็ อ่าตี อันนี้ออกหน่อย อ่ะ ตีออก ทำเป็น เส้นเล็กๆเราจะได้ ใส่กาวได้ ตีออกงี้เลย เหลือสองเส้น จะใช้เวลานานไปแล้วนะ เก้านาทีไปแล้ว ทีนี้เราก็จะมาตีให้เป็น เราจะใช้เข็มนะ เข็มตี ตีตรงปลายนิดหน่อย ให้เป็นเส้นเล็กๆ ปลายมันจะได้ ปลายหนวดมันจะได้แหลมๆหน่อย นะ แค่นี้ก็พอละ ถัดมาอีก อ้าว สิบนาทีไปแล้ว เอ๊ะ เวลาวิ่งเร็วนะ ทีนี้ก็มา ตีทุกเส้นนะ เอาละ สิบนาที สิบนาทีครึ่ง เอ๊ะ นานไปแล้ว อ่า แค่นี้พอละ จะนานไป นะ ทีนี้ก็มาแบ่ง ใส่กาวนะ ใส่กาว รูปกาวบางๆ กาวนี่ต้องรอ รอมันแห้งก่อนนะ มันจะ มันจะยืนได้นะ ใส่กาวไปแรกๆเนี่ยมันจะ เห็นไหม มันจะอ่อนนะ มันจะยืนไม่ได้ แต่เวลาแห้ง กาวแห้งแล้วมันจะออกแข็ง แล้วก็ จะทำให้หนวดปลาหมึกนี้สามารถที่จะ ล้างตัวนะ สามารถที่จะประคองตัวปลาหมึกได้ ใส่กาวไป อีกสองหนวด เราใส่กาวมันก็จะออกมารูปเนี่ย จะไม่ถึงกับแข็งมากอะ หนวดปลาหมึกอะ ก็ประมาณเนี้ย ทีนี้เราจะมาใส่ตา แล้วก็มาเลือกตรงที่ เอาตรงนี้แล้วกัน ให้ดูตรงนี้ อืม เอาประมาณนี้นะ ใส่นี้ แล้วก็แทงเข้าไปเลย แทงเข้าไป เราจะใส่ตา สีแดง ตาสีแดงตาลักษณะนี้ ก็แทงเข้าไป อืมเห็นไหม ในตาหนึ่ง อีกข้างหนึ่งจะใส่ตรงนี้ เห็นไหม ตาปลาหมึกเห็นไหม อันนี้ก็หนวดปลาหมึก ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับปลาหมึก ปลาหมึกยักษ์ ดู ฝั่งนี้ ดูฝั่งหัว ฝั่งนี้ แล้วก็ดูฝั่งตานะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม